สวัสดีครับ วันนี้ถือโอกาสว่ามาทดสอบการอัดบรรจุด้วยเทคโนโลยีเครื่องอัดบรรจุก๊าซหุงต้มดิจิตอลนะครับ เริ่มแรกนะครับ ผมกดปุ่มก่อนนะครับ พอกดปุ่มปุ๊บนะครับ ใส่รหัส password ไป นะครับ ตัวเลขเป็น 0.00 นะครับ ถูกต้องนะครับ 0.00 เท่าที่เห็นนะครับ ผมวางถังนะครับ ถังเปล่า อันนี้ของ PAP น้ำหนัก 16.0 นะครับ ทำการขั้นตอน เสียบหัวเติม ครับ คีย์น้ำหนักถังเปล่า 16.0 นะครับ สรุปว่าเท่ากันกด Enter อันนี้เรายังเป็นระบบแมนนวลอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นระบบ auto แล้วปุ๊บนะครับ จะเห็นชัดเจนเลย ไล่ดูหมดนะครับ มาแล้วครับ ได้ยินเสียงนะครับว่าเราจะทำยังไงต่อไป อีกแป๊บหนึ่งก็จะมีในเรื่องของระบบที่เราบอกว่าเรา QC 100% ทุกใบ เรา QC 100% ทุกใบเนี่ยหมายความว่า เรามีตาชั่งนะครับที่จะใช้ QC นะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามองว่า มาตรฐาน ของถังแก๊ส เราได้อธิบายไปแล้ว ทุกใบที่อยู่ตรงนี้มก 27-2543 เวอร์ชั่นล่าสุด ความหนาของผนังถัง 2.4 มิลลิเมตร หนาที่สุด ตามที่ กระทรวงอุตสาหกรรมได้กำหนดมา นั้นสิ่งสำคัญที่เราจะรู้คือนอกจากจะเป็นน้ำหนักที่อัดบรรจุแล้ว ก็จะต้องเป็นเรื่องของ QR code ที่เราจะสามารถติดตามได้ในฐานะของผู้บริโภค ผู้ใช้หรือผู้ประกอบการ ไม่มีใครรู้ครับว่า น้ำหนักที่อัดบรรจุในแต่ละโรงบรรจุ ในแต่ละแบรนด์นั้นเป็นเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับคุณธรรม จริยธรรม ในการประกอบ อาชีพนี้ก็คือโรงบรรจุแก๊สนะครับ เมื่อใส่ไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ น้ำหนักอัดนะครับ 15 กิโลรวมกับถังเปล่า 16 ก็ต้องเป็น 31 นะครับ เดี๋ยวผมให้โอเปอเรเตอร์ให้นะครับ จอร์จเอาไปชั่งเครื่องชั่งมาตรฐาน ครับ จริงๆ robot ของเรานะครับ แต่ตอนนี้ robot เราของเรานะครับ บริษัทแม่คือเซนโซนิกตามที่ได้ ลงข่าวไปแล้วนะครับ มายืมของเราไปเพื่อไปออกรายการร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดลที่ทำรายการ robot กับการเสิร์ฟอาหารในช่วงของโควิด -19 ตรงนี้นะครับ ขึ้นชั่งแล้วครับตามมาครับ เป๊ะครับ น้ำหนัก ถังเปล่า 16.0 น้ำหนักแก๊ส 15.0 รวมกันเป็น 31.0 ตาชั่ง กลางนะครับจากสำนักงานกลางกองช่างตวงวัดกระทรวงกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ระบุชัดเจนครับ 31.06 นี่คือมาตรฐานของเราครับที่เราทำ แล้วลงบรรจุท่านล่ะครับ ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายแก๊สของท่านท่านรู้หรือไม่ครับว่าลงบรรจุที่ท่านรับแก๊สมาจำหน่ายนั้น อัดบรรจุเต็มหรือไม่ แต่สำหรับลงบรรจุก๊าซหุงต้ม WEC นี้หลังจากเสร็จขั้นตอนนี้ก็จะปิดผนึกซีลแล้วก็ใส่ QR code ขอบคุณครับ